สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับหมีซี๊ดนะครับวันนี้หมีซี๊ดมาชวนเพื่อนๆทำเมนูอาหารจานเดียวในช่วงกักตัวโควิดแบบนี้นะครับเมนูนี้มีชื่อว่าข้าวผัดไข่โชยุครับเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันนะครับมาดูกันเลยวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างนะครับขั้นตอนแรกนะครับเราจะทำการ คั่วงาขาวก่อนนะครับ นี่ข้าวผัดวันนี้ของเราจะมีงาขาวด้วยนะครับเอาไว้โรยหน้านะเราก็ตั้งกระทะแล้วก็ทำการคั่วงาขาวด้วยไฟปานกลางนะครับ นี่เมื่อได้ลักษณะที่เป็นสีแบบนี้แล้วก็เรียบร้อยครับ เราก็ตักใส่พักไว้ก่อนนะครับ นี่หอมกลิ่นของงาขาวมากๆเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะมาเตรียมเครื่องทำข้าวผัดกันนะครับก็จะมีคะน้าครับคะน้านี่เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็เอามาหั่นนะครับ แล้วก็พักไว้ในภาชนะพักก่อนนะ เราไม่ได้ใส่คะน้าอย่างเดียวครับเราจะใส่ผักกาดขาวลงไปด้วย เราก็เอาผักกาดขาวเนี่ยมาหั่นนะครับ ตามด้วยหอมหัวใหญ่ครับเอามาหั่นให้เป็นลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ทำการแกะให้เขากระจายเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะเอาแครอทมาหั่นให้เป็นชิ้นแบบนี้นะครับ อย่าหั่นชิ้นหนามากนะครับเพราะว่าเวลาเอาไปผัดเนี่ยเดี๋ยวมันจะสุกไม่ทันกับผักตัวอื่นนะครับ และนี่ก็คือผักของเรานะครับที่เราหั่นเตรียมจะทำข้าวผัดนะครับ ต่อจากนั้นนะครับเราจะใส่แฮมลงไปด้วยครับวันนี้เราก็ซื้อแฮมจากเซเว่นมานะครับนี่ เราจะใช้2ชิ้นนะครับ2แผ่นเอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะ ต่อมานะครับเราจะทำการหั่นมะเขือเทศครับ นี่มะเขือเทศของเราสีแดงสดน่ากินมากๆเลยครับมะเขือเทศนี่ช่วยบำรุงผิวนะครับถ้าใครชอบกินเนี่ยรับรองว่าผิวดีแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับต้นหอมครับเราจะเอาต้นหอมมาตัดด้วยกรรไกรแบบนี้นะครับ ต้นหอมของเราสีสันสดใสมากๆเลยนะครับเนี่ย มาครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงมือทำกัน เราก็เทน้ำมันลงไปในกระทะนะครับ และจากนั้นนะเราก็ใส่แฮมที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไปนะครับทำการผัดคลุกเคล้าให้แฮมหอมนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไปนะครับ วันนี้เราใช้ไข่ไก่ประมาณ3ฟองนะครับ หรือถ้าใครชอบกินไข่เยอะๆเนี่ยก็สามารถใส่ลงไปให้เยอะกว่านี้ได้นะครับ นี่ไข่ไก่ของเราสีสดใสมากๆเลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาตะหลิวเนี่ยคนๆไข่ให้เข้ากับแฮมนะครับ และเรานะครับก็รอให้ไข่เนี่ยเซตตัวสุกนะครับ เมื่อไข่เริ่มเซตตัวสุกแล้วเราก็ทำการผัดกลับด้านครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ เราทำการคั่วไข่ไปเรื่อยๆนะครับ จนไข่เนี่ยเซตตัวสุกแห้งเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็ตักพักไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ ผัดข้าวแล้วก็ผักกันนะครับ มาครับขั้นตอนต่อไปครับ ใส่น้ำมันลงกระทะครับ จากนั้นนะครับใส่ผักลงไป ทำการผัดคลุกเคล้าผักกับน้ำมันนะครับ นี่ตอนนี้ผักของเราก็เริ่มนิ่มตัวลงแล้วนะครับ จากนั้นเราจะใส่ข้าวสวยลงไปครับ โอ้ข้าวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ จะบอกว่าข้าวชามนี้นะครับ กับผักจำนวนนี้นะ ทำให้เราได้ข้าวกล่องเนี่ยนะครับ ประมาณ5กล่องนะครับ วันนี้หมีซีดจะทำข้าวไปให้พี่รปภ.หน้าหมู่บ้านด้วยนะครับ นี่เราก็ใส่ผงปรุงรสลงไป ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ แล้วก็ใส่โชยุลงไปนะครับ แต่ว่าตอนใส่โชยุเนี่ยหมีซีดลืมถ่ายไว้นะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผัดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ผักกับข้าวเนี่ยจะเริ่มแห้งนะครับ นี่ จะบอกว่าวันนี้ข้าวของหมีซีดค่อนข้างจะแบบว่า ออกไปทางแฉะนะครับ แต่ไม่ได้แฉะมากนะครับ ก็คือยังเป็นเม็ดใช้ได้อยู่นะครับ จริงๆการผัดข้าวนะครับ ก็คือต้องใช้ข้าวที่เป็นเม็ดแข็งๆนิดนึงเนาะ คือใส่น้ำน้อยๆหน่อยนะครับ แต่ว่าหมีซีดก็จะทำการ คั่วไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ เพื่อให้ความชื้นของข้าวเนี่ยออกไปนะครับ นี่แล้วเราก็ใส่แฮมกับไข่ที่เราผัดไว้เมื่อสักครู่นี้ลงไป ตามด้วยต้นหอมครับ แล้วก็มะเขือเทศครับ สีสันสดใสมากๆเลย แล้วก็ทำการผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ระหว่างตอนที่เพื่อนๆคลุกเคล้านะ สามารถชิมได้เลยนะครับ ว่ารสชาติเนี่ยโอเคแล้วหรือยังนะครับ ถ้าไม่โอเค ขาดเค็มขาดหวานก็สามารถเติมได้ตามใจชอบนะครับ และขั้นตอนสุดท้ายครับเราจะใส่กระเทียมเจียวลงไปครับเพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวของเราครับ วันนี้หมีซีดเลือกใช้กระเทียมเจียวที่ซื้อมาจากโลตัสนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาเจียวเองครับแล้วก็ดันเปิดตู้กับข้าวมาก็เห็นกระเทียมเจียวที่ซื้อมาติดไว้อยู่พอดีก็เลยเอามาใส่เพื่อเพิ่มความหอมให้กับข้าวผัดไข่ซอสโชยุของเรา นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับเตรียมที่จะตักใส่กล่องครับวันนี้หมีซีจะเอาไปให้พี่รปภ.หน้าหมู่บ้านนะครับ นี่ครับหมีซีเตรียมไว้4กล่องนะครับส่วนอีกกล่องนึงเนี่ยอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเขียงของเราวางได้แค่4กล่องนะครับ เราก็ตักให้ครบทุกกล่องให้เท่าๆกันนะถ้าตักไม่เท่ากันเนี่ยเดี๋ยวพี่เขาจะหาว่าเราลำเอียงนะครับ นี่ก็เป็นเมนูอาหารจานเดียวง่ายๆของหมีซีดนะครับที่ ลงทุน100บาทนะครับวันนี้ใช้งบไปประมาณ100บาทได้ ข้าวประมาณ5กล่องเลยนะครับได้ข้าวผัดไข่โชยุ5กล่องนะครับ ส่วนโชยุเนี่ยหมีซีดมีอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับ นี่ครับหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราจะทำการโรยงากันครับ เราก็โรยงาลงไปเลยครับงาหอมๆนะครับก็จะได้เป็นข้าวผัดไข่ โชยุสไตล์ญี่ปุ่นนะครับ นี่หน้าตาน่ากินมากๆใครอยากจะเอาไปทำขายนะครับก็ลองดูนะครับเผื่อขายกับเด็กนักเรียนหน้าโรงเรียนอะไรประมาณนี้นะครับ คิดว่าน้องๆน่าจะสนใจอยู่นะครับ ยังไงหมีซีก็ขอฝากเมนูนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปแล้วก็กดติดตามช่อง Bearzeed เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครมีสูตรข้าวผัดง่ายๆเด็ดๆเนี่ยคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะครับหรือถ้าใครชื่นชอบอยากจะคอมเมนต์อะไรเกี่ยวกับคลิปนะครับในการทำก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ